I believe I can fly.
นี่นะคะทุกคนก็คือ Pokok เค แอล ค่ะ ก็จะมีต้นไม้ใหญ่ๆนะ แล้วก็มีตรงฝั่งซ้ายมือนะ ก็จะเป็นเหมือนแบบว่า เออเป็นห้องเหมือน glass house นะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่ร้านกาแฟ Pokok เค แอล นะคะ ซึ่งร้านกาแฟที่นี่ก็จะเป็นเหมือนเขาตกแต่งเป็นสไตล์ glass house นะคะ เมนูที่นี่เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ให้เราสแกน คิว อาร์ code นะ
และนี่นะคะก็คือรายการอาหารที่เราสั่งไปนะคะ ก็จะมีเครื่องดื่มมีของหวาน แล้วก็มีของคาวนั่นก็คือลักซาค่ะ แล้วก็ทำการจ่ายเงินเรียบร้อยนะคะ ซึ่งการจ่ายเงินก็สามารถทำการกดจ่ายผ่านช่องทางออนไลน์ได้เลยค่ะ โดยเราก็สามารถเลือกรายการอาหารนะคะ หลังจากที่สแกน คิว อาร์ code แล้ว ทีนี้เราก็สามารถกดสั่งแล้วก็ทำการจ่ายเงินได้เลย ก็สามารถเลือกจ่ายได้ว่าต้องการใช้บัตรเครดิตเดบิต หรือว่าจ่ายผ่านช่องทาง online banking นะคะ โดยไม่ต้องเรียกพนักงานมารับออเดอร์ ก็สามารถสั่งอาหารได้เลยค่ะ ก็จะมีลักซานะคะ มีพิสตาชิโอพาฟโลวาเป็นของหวาน แล้วก็เครื่องดื่มก็จะเป็น Dragon Fruit Mango Smoothie ค่ะ
เราก็จะชิมลักซานะ อยากบอกว่า เออได้อยู่รสชาติ มันไม่เหมือนลักซาทั่วไปอ่ะ ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วลักซาเขาทำเป็นรสชาติยังไงนะ แต่ว่าพอกินแล้วเออ มันมันอร่อยอยู่ รสชาติเหมือน อ่า ขนมจีนน้ำน้ำยาป่าบ้านเราอะค่ะ ที่เหมือนแบบน้ำสีแดงๆ เออ อารมณ์ประมาณนั้น มันอร่อยอ่ะทุกคน ข้างบนมันก็จะเป็นครีมนะคะ แล้วก็ข้างล่างมันก็จะหวานหวาน แล้วมันก็จะเข้ากัน
ขอบคุณค่ะ